เมื่อก่อนเราเคยอ่าข้ามเอาลูกเรามา มานำผัวแม่นบ่
เพิ่นนั่นเพิ่นมานำผัวตะกี้เลยผัวไปทำงานไปทำงานแล้วเอากันอยู่พุ่นบัดนี้ละผัวเมียละท้องเพิ่นเลย เพิ่นเลยพบมาพบเมียมาอยู่ลาวผัวเพิ่นหาบัดนี้เมียเลยคลอดลูกแล้วเลยเอาลูกมาป้าให้ผัวแต่ว่าผัวน่ะ
เอ้า
บ่เพิ่นว่าบ่แม่นลูกเพิ่นก็คือหลานชายของข่อยเองลูก้
อืม โอ
พ่อของลาวนี่พ่อของนางอันนี้ค่ะ เพิ่นว่าบ่แม่นลูกเพิ่นแล้วเพิ่นบ่คนเพิ่นบ่ลำไรเพิ่นบ่สนใจข่อยก็เลยเลี้ยง
โอ้
สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุขคนเนาะบ่ว่าจะเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ต่างประเทศนำเด้อมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่อง YouTube บ่าวแอ้น Studio หรือว่า Facebook Fanpage บ่าวแอ้น Studio อีกแล้วเนาะพี่น้องซึ่งมื้อนี้บ่าวแอ้นก็มีภารกิจอีกตามเคย ซึ่งมียายคนหนึ่งเพิ่นว่าอยากประกาศตามหาแม่ที่เป็นคนไทยให้หลานเนาะเรื่องราวมันก็มีอยู่ว่าแต่ก่อนนะพ่อเป็นคนลาวไปทำงานอยู่ฝั่งไทย และได้ภรรยาเป็นคนไทยแหละท้องนำกันประมาณ แปดเก้า เดือนและที่นี่พ่อเพิ่นนะกลับมาลาวและที่นี่เมียเพิ่นก็แปลว่าคลอดลูกเลยกลับมาหาผัวอยู่ประเทศลาวเนาะซึ่งกลับมาก็เห็นผัวเป็นที่เรียบร้อยเนาะแต่ว่าผัวหาบ่ยอมรับ ว่ามีลูกกับเพิ่น แบบว่าบ่ยอมรับว่ามีลูกกับคนไทยแหละแบบภรรยาคนไทยเลยแต่ที่นี่เนาะ ภรรยาเพิ่นก็มาฮอดแล้วก็ ปะลูกอยู่ฝั่งลาวเลยเนาะเพิ่นก็กลับเมือแบบว่าทิ่มลูกเลยในเมื่อผัวบ่ยอมรับว่ามีลูกกับเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ทิ่มแล้วก็ปัจถึงปัจจุบันนี้ก็ติดต่อเพิ่นบ่ได้แล้วที่นี่ญาติพี่น้องเพิ่นก็ แบบว่าเลี้ยงเอาน้องหล้าเพิ่นเลยแบบโพลานี่แบบบ่แม่นลูกตัวเองก็เลี้ยงเอาแต่ที่นี่เพิ่นใหญ่มาประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง ปีแล้วเพิ่นอยาก ประกาศตามหาแม่ให้หลานเพิ่นแบบว่าอยากให้หลานมีสิทธิ์แบบว่าได้บัตรประชาชนไทยบ่แบบไปทำงานทำการอยู่ฝั่งไทยก็จะมีสิทธิ์หั้นแหละเนาะ เรื่องราวเป็นจังไดก็เดี๋ยวว่าแอนก็จะไปสอบถามจากแม่เพิ่นเนาะจึงอยากประกาศตามหาแม่ให้หลาน พร้อมแล้วบ่แม่
พร้อมแล้ว
อ้าวสบาย
โอ้ยสบายดี
สบายดี
ดี
สบายดี
เจ้าสบายดี
โดยสบายดี เอฟ ซี บัดสุขุสุคนเนาะพ่อแม่พี่น้อง
แม่
วันนี้ว่ามีแม่คนหนึ่งเนาะอยากประกาศตามหา อ่าแม่ให้หลานเนาะพี่น้องนี่อยู่ในหน้าจอชุมเฮาแหละพี่น้องเนาะ
โดย
ก่อนอื่นก็แนะนำโตวเลยเด้อเจ้าเด้อแม่เด้อ
เจ้าอันขน้อยอยู่บ้านโคกกองเมืองหนองบกแขวงคำม่วนแม่เขียด เลี้ยงหลานมาตั้งแต่ได้เพิ่นเพิ่นคลอดออกมาได้สิบห้ามื้อแม่เพิ่นเป็นคนไทยเลยอยากให้
อืม
ตามหาแม่เพิ่นให้แน่ อยากให้เซ็นฮับอยากได้บัตรไทยอยากให้หลานได้เป็นคนไทยจังซี่น่ะได้บัตรไทย
อ๋อ อื ม
โดย
โดย อ่ะ
เจ้า
ก็คือ
เนาะ และแม่เพิ่นเป็นคน ชื่อจังใดเป็นคนจังหวัดใดเนาะ
เป็นคนจังหวัด เนี่ยปัตตานีบอก
อืม
ใบน้องกับพี่ว่าอ่า
อ๋อมีฮอดใบแจ้งเกิดบ่นี่น่ะ
แม่
มีนี่เด้มีใบแจ้งเกิดเพิ่นนี่
อ๋อโอเค มันแล้วจังส่งมาเด้อข้อมูลเด้อส่งมาใน Facebook ก็ได้เนาะอ่าเดี๋ยวลงรายละเอียดก่อนจักเล็กจักน้อย
เจ้า เจ้า
เอาวางไว้ก่อนก็ได้แม่
เจ้า
อ่า เพิ่นเพิ่นมีใบแจ้งเกิดครบเนาะแอน
แม่น่าจะหาง่ายเนาะ
น่าสิหาง่ายอยู่เนาะ ก็คือเมื่อก่อนเราเคยอ่าข้ามเอาลูกเรามา มานำผัวแม่นบ่
เพิ่นนั่นเพิ่นมานำผัวตะกี้เลยผัวไปทำงานไปทำงานแล้วเอากันอยู่พุ่น บัดนี้ละผัวเมียละท้องเพิ่นเลย เพิ่นเลยปบมาปบเมียมาอยู่ลาวผัวเพิ่นหาบัดนี้เมียเลยคลอดลูกแล้วเลยเอาลูกมาป้าให้ผัวแต่ว่าผัวน่ะ
เอ้า
บ่เพิ่นว่าบ่แม่นลูกเพิ่นก็คือหลานชายของข่อยเองลูก้
อืม โอ
พ่อของนางนี่พ่อของนางอันนี้ค่ะ เพิ่นว่าบ่แม่นลูกเพิ่นแล้วเพิ่นบ่คนเพิ่นบ่ลำไรเพิ่นบ่สนใจข่อยก็เลยเลี้ยง
โอ้
ข่อยก็เลี้ยงใหญ่มาแล้วอยากให้หลานหันได้บัตรไทยอยากให้แม่มาเซ็นรับ เพราะเพิ่นได้บัตรไทยจังซี่หั้นนะ
อืม โอ้ก็น่าสงสารน้องเพิ่นเนาะปัจจุบันนี่น้องเพิ่นอายุจักปีแล้วเนาะ
อันนี้สิบเอ็ดปีแล้ว
อ๋อสิบเอ็ดขวบแล้วเนาะพี่น้อง อ่ะเนาะหน้าตา คือคือคนคนใต้เนาะน้องเพิ่นเนาะ
แม่น แม่เพิ่นน่ะชื่อจังใดเนาะ
คนใต้เพิ่นก็ออกไปทางคนปัตตานีพุ่นแหละแม่เพิ่นก็เป็น แบบอยากคล้ายๆกับพวกแขกพวกอีหยังจังซี่นะแม่
อืม
เออเป็นคล้ายๆพวกอิสลามนี่แม่เพิ่น
เออ
อืม โอ้เนาะพี่น้องเอ้ยก็คือชื่อชื่อลาวในหั้นก็ชื่อจั่งใดแม่ลองอ่านให้ฟังดู ชื่อแม่ของน้องเพิ่นน่ะ
ชื่อนางอันนี้ของบอก
บ่ชื่อแม่ของน้องเพิ่นน่ะ
บ่ชื่อแม่ของเพิ่น
ชื่อไป ชื่อแม่ของ
เออ
นางอะไรเนี่ย สุกัญชาโรงพยาบาล ชื่อแม่ของมัน บุรินทร์ บุบุรินทร์บุรินทร์สนธิ
บุรินทร์สนทิศบ่
นางสาวบุรินทร์ บุนางสาวบุรินทร์สนธิ
อืม
สนสนธิ
ภาษาไทยนี่ก็ค่อน
นางสาวบุรินทร์
ข้างสิอ่าน
นางสาวบุรินทร์พร อ๋อบุรินทร์ธรรมดา บุรินทร์ธรรมดา
อ๋อ
แม่นเพิ่นก็
บุบุรินทร์สนสนธินามสกุลเพิ่นสนธิ
อืม
ชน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 ธิ แม่ของเพิ่นชื่อนางบุรินทร์นามสกุลเพิ่นสนสนธิ
โดย อ่าเป็นคนจังหวัดตรังเนาะ
แม่น
อืม แรกๆก็เจ้าไปเจอกันแบบใดนี่หือ
คือหลานชายข่อยหันแหละไปทำงาน ไปทำงานอยู่ใกล้พุ่น
โอ้
ก็เลยคบกันแล้วก็ได้ เอากันอยู่พุ่น พอเมียท้องได้อัน แปดเดือนปลายแล้วเพิ่นก็มาหลานชายข่อยหามาปะเมียฮะ
อ้าวคือคือเป็นหยังคือถิ่มเมียบัดนี้เนาะแบบว่าบ่อยากได้ลูกบ่หรือว่าแนวใด
ก็บ่ฮู้นำเขาเจ้าคือกันอันนี้ฮู้แต่ว่า เพิ่นคลอดบัดเพิ่นคลอดลูกแล้วเพิ่นก็เลยเอาเอานำผัวขึ้นมา
อ๋อ
เพิ่นคลอดลูกมันออกจากโรงพยาบาลได้สิบห้ามื้อแล้วเพิ่นก็เลยเอาขึ้นมาปะไว้
เออ
แล้วข่อยก็เลยพากันเลี้ยง
อ๋อ
แลป้าเพิ่นมานำหาผัวแล้วผัวบ่เอาเพิ่นบ่บัดนี้เพิ่นจะป้าลูกนี่นะ
ผัวก็บ่เอาลูกก็บ่เอาเมียก็บ่เอาแล้วก็เลยถิ่มไว้ถิ่มไว้เลย อันย่าเพิ่นก็เลยเลี้ยงเลี้ยงมาได้อัน ปีกว่าแล้วบัดนี้แม่ย่าเพิ่นก็เล่าก็เป็นคนผู้เดียวแบบว่าบ่มีไผสิทำมาหากินให้กินแล้วก็ ก็เลยเอามาปะให้ข่อยเลี้ยงข่อยก็เลี้ยงต่อจังซี่นะ
อืม
ได้ปี
อืม
เจ็ดแปดเดือนแล้วข่อยก็เลี้ยงต่อจนมาฮอดซุมื้อนี่แหละ
เพิ่นว่าบ่แม่นลูกเพิ่นบ่เพิ่นอยากบ่เอาหรือว่าจังใด
เออผู้ชายให้เพิ่นว่าบ่แม่นลูกเพิ่นเพิ่นบ่ฮักบ่เอาเมียเอามาส่งให้เพิ่นก็
อ่า
ว่าบ่แม่นลูกเพิ่นแล้วก็ไผอยากได้ก็เลี้ยงเอาโลดจังซี่ให้ข่อยก็เลยอีต้นก็คือว่า
อืม
หมาก็ยังเลี้ยงอะนะคนแท้ๆก็สิบ่เลี้ยง
โอ้แม่นความเจ้าแม่เอ้ย
แล้วข่อยก็เลยเลี้ยงเอาจังซี่
แม่นความเจ้าหมู่ยิงซ้ำ
เออแล้วข่อยก็อยากตามหาแม่เพิ่นก็คือบ่อยากได้หยังนำแต่แค่อยากให้มาเซ็นหับ้เป็นลูกแล้วข่อยก็อยากได้บัตรให้หลานอยากให้หลานได้บัตรไทยจังซี่นะ
โอ นี่ก็ประเสริฐได้เราก็ได้ บ่แม่น
เพิ่นก็แบบว่าซัมพอลาพุ่นแหละนี่ก็บ่แม่นลูกตัวเองก็เลี้ยงเอา
แม่นคือกัน คือกันคล้ายๆคือเคสพอลาเลยนี่น่ะ
คล้ายๆกันเลย
อ่า
เราเราเลี้ยงเราบ่ได้หวังอิหยังเนาะ
ก็บ่ได้หวังหยังบ่ได้อยากให้บ่ได้อยากให้ไปได้มูลได้มั่งหยังนำดอกแค่อยากได้แต่ว่าอยากให้หลานนี่ได้บัตร ไทยเพราะว่าใหญ่มาลางเทื่อไปทำการทำงานเพราะบ่ได้เฮ็ด พาสปอร์ตแม่นหยังจังซี่หั้นนะ
โดย
อืม โดยน้องเพิ่นชื่อจั่งใดหั้นน่ะแม่
นางสุรินทร์แม่เพิ่นน่ะ
บ่น้องเพิ่นนี่ได้
บ่ชื่อชื่อน้องเพิ่นนี่
นางเออนางอันนี้แหละชื่อนาง สุพรรษา นางสุพรรษา
ชื่อแท้ในใบแจ้งเกิดเลยบ่
แม่ชื่อแท้ในใบแจ้งเกิดนี่นางสุพรรษา
อ๋อ นางสุพรรษานามสกุลเพิ่นก็ อ่าคือที่เพิ่นบอกมาแหละเนาะว่าแม่น
แม่น เดี๋ยวก็สิให้ทางแม่เพิ่นส่งใบแจ้งเกิดมาเนาะเพราะว่าทางแม่เพิ่นก็อ่านก็บ่ชัดเจนเดี๋ยวบ่แอนก็สิอ่านลองเบิ่งแต่บ่ฮู้ว่าสิชัดเจนหรือบ่เนาะตัวนี้ก็เนาะ
แม่นๆๆ
อ่า
เดี๋ยวๆข้อยสิให้บ่าวแอนเพิ่นอ่านอีกเทื่อหนึ่งเนาะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง อ่านภาษาไทยคันแม่นมันมีโตอักขระหลายแล้วมันก็อยากอยากยากเนาะคนลาวเราอ่าน
แม่นเพราะว่า มันมีสระหลาย
คือซุมเราเป็นแอดมินนี่ก็ต้องไปไปเรียนเพิ่มพี่น้องเอ้ย
คือพ่อ
ถามดูอีหล่าเพิ่นอยากเห็นหน้าแม่เพิ่นอยู่บ่
เดี๋ยวจะถามเนาะคือพ่อเพิ่นนี่บ่ได้เลี้ยงเพิ่นจักดีเลยบ่แม่
บ่ได้เลี้ยงมาสมมุติว่านี่คู่มื้อนี่เมื่อกี้นี่มันก็กลายไปสมมุติว่ามีเด็กน้อยสามสี่คนนี่นั่งอยู่นำกันนี่แล้วก็มีลูกสาวเพิ่นนั่งนำมาเพิ่นก็ไปหยอกคนอื่นแหละลูกแท้ๆนี่ก็บ่หยอกบ่ถาม
ก็เครียดให้อีหลีหลอนี่เนาะ
อืม
อืม
คือบ่ไปตรวจ ดี เอ็น เอ เบิ่งโลดว่าเป็นลูกตัวเองแท้บ่
ก็ลูกก็คือกันกับพ่อคือแท้คือว่าได
เออ เออ
อืม
กับพ่อ
เมียเราก็คือสิเครียดแฮงแหละเราก็ได้เนาะ
แล้วก็สิเครียดตัวที่ว่าผัว
ผัว
ปะมาแล้วเราจะเอาลูกมาทิ้งให้ไว้
แม่นผัวบ่ยอมรับเอาลูกหั้นนะ
ผัวบ่ยอมรับว่าลูกของเพิ่นนี่แหละเพิ่นสิเครียดตัวนี้เนาะ
อ่าลูกหาปลูก
แล้วเพิ่นก็ปะเลยแล้วเพิ่นก็เมือประเทศไทยเลยเพิ่นมาน่ะเนาะ
เมื่อประเทศไทยน่ะก็บ่ได้ข่าวได้ข่าวบ่ทวงบ่ถามหยังเลย
อืม
โดยแล้วทางทางน้องเพิ่นนี่บ่น้อยใจบ่ที่เห็นพ่อมากับบ่ได้สนใจลูกบ่ได้มาหาลูกเลย
ก็บ่ได้มันก็บ่ได้โอนวุ่นวายแล้วกันแบบว่าเพิ่นก็บ่ถามบ่โอนแหละมันก็เห็นอยู่ก็ได้ไปก็คือคนธรรมดานี่แหละมันก็สิคิดอยู่แล้วในใจว่าพ่อค่ะพ่อบ่ถามบ่โอนนำจังซี่หั้นนะ
อืม
คือทางแม่นี่ก็บอกอยู่ว่าผู้นั้นเป็นพ่อเพิ่นผู้นี้เป็นพ่อเพิ่นเนาะ
บ่เพราะว่าอันพ่อของมันก็เป็นลูกน้าสาวของข้อยเอง
อืม
เออก็บอกว่าผู้นั้นพ่อเจ้าเด้อลูกหล่าเพิ่นก็รู้จักบ่ตัวนี้แม่บอกแต่อายุจักปี
โอ้โหตลอดบอกมาตลอด
เออแต่ก็บ่ฮู้ว่าพ่อเพิ่นคิดจังไดหรือว่าพ่อเพิ่นบ่ได้อยู่นำกันบ่ที่แม่เพิ่นท้องเลยแบบว่าจึงว่าบ่แม่นลูกเพิ่นเนาะ
แบบว่าเพิ่น ย้านเพิ่นแบบว่าเพิ่นเครียดอิหยังหั้นน่ะเนาะ
จากตัวนั้นนี่ก็บ่จักแล้วตัวนั้นของเพิ่นอยู่ไทยพุ่นเฮาก็บ่ฮู้นำเนาะ
อันนี้เรื่องของเรื่องเฮาก็บ่ฮู้เนาะว่าที่ไปที่มาเป็นจังไดเนาะ
เจ้า
เออก็เป็นตาสงสารน้องเพิ่นเนาะทั้งๆที่พ่อก็อยู่นำกันแต่พ่อบ่ยอมรับว่าเป็นลูกเนาะ
แม่ เจ้า
อืมโดยๆก็มีแต่ทางทางแม่เพิ่นอยากประกาศตามหาแม่ให้หลานเนาะอันนี้
มันสิมาซูนกับตา
ว่าเพิ่นบ่เพิ่นเพิ่นบ่เพิ่นบ่เครียดเพิ่นบ่ร้ายบ่อันลูกอยากเห็นหน้าหน้าแม่ทั้งพ่อเพิ่นหั้นนะ
มันสิมา
แล้วทางพ่อเพิ่นรู้จักบ่ว่าแม่นี่ประกาศหาแม่ให้น้องหล้าเพิ่นนี่
บ่บ่ฮู้มันบ่สนใจดอก
อืม
อืม
อยากเฮ็ดแนวใดก็แล้วแต่เงินคำยังบ่เคยยื่นเคยป้อนให้จัก
เออ
อืม
กีบจักบาท
มีแต่ลาวนี่เลี้ยงเนาะ
ยังบ่ได้เคยหยังเลยนะเสื้อผ้าหน้าแพรมันยังก็ขึ้นก็ข่อยก็ทุกสิ่งทุกอย่าง
โดยมีแต่ลาวเลี้ยง
คือเราบ่ได้โอนหยังเลยพอเรา
เราเราเราส่ำลูกเลาผู้หนึ่งแล้วเดะนี่นางนี่เนาะ
แม่นเดี๋ยวบ่แอนสิลองถามความรู้สึกของน้องหล้าเพิ่นเนาะถ้าว่าเห็นแม่นี่เพิ่นสิมีความรู้สึกจั่งใดเดี๋ยวบ่แอนก็สิถามเบิ่งเนาะ
เจ้า
ถ้าว่าน้องหล้าเห็นแม่นี่อยากเว้าหยังกับแม่น้องหล้า
นี่เพิ่นถามว่าสมมุติว่าเห็นแม่ที่กำเนิดเจ้าค่ะเจ้าอยากเว้าหยังแหน่กับแม่เจ้า อยากบอกแม่ว่าเฮาฮักเจ้าเด้อบอกเพิ่นเนาะ เว้าบ่ได้
น้อง น้องอยากเว้าในใดเว้าออกมาเลยอยากเว้าในใดกับแม่นะ
ฝากบอกแม่โลดถ้าแม่เบิ่งอยู่
บอกรู้จะเพิ่นไปนำหาให้ เพิ่นสิไปนำหาแม่บอกว่า เฮาคือฮอดเด้อแม่เด้อเฮาอยากพ้อหน้าเจ้า บอก เพิ่นไปนำหาแม่
ก็คือทางน้องเพิ่นก็บ่มีความรู้สึกหยังเนาะ บ่มี
คือว่า
เพิ่นเว้าบ่ได้แล้วเพิ่น
ความรู้สึกผูกพันก็คือทาง
คือว่าแล้วแม่บ่ได้เลี้ยงเด้
แม่นแม่น
แม่บ่ได้เลี้ยงตั้งแต่ยังน้อยๆเด้เราให้แล้วเด้บ่จอย
เออเพิ่นก็ให้กันนะฮะ เว้าเรื่องแม่เพิ่นก็ให้กัน
มันตามใจเราคือกัน
แม่
ก็น่าเห็นใจเคสนี้คล้ายๆคือ อ่าน้อง
อ่าน้องเอิญพอล่าเนาะ
น้องเอิญพอลาอาลีพี่น้องคือกันเลยนี่
แม่น
อ่า แบบว่า อันนี้เนี่ยแม่แม่เป็นคนไทยแต่ว่าพ่อเพิ่นเป็นคนลาวเนาะพี่น้องบ่ยอมรับบัดนี้นะ
แม่ บ่ยอมรับว่า
แม่นบ่ยอมรับลูกว่าเป็นลูก
แม่
อ่า ก็คือแม่เราเว้าอยู่ว่าน้องกับพ่อน่ะคือกันเนาะพี่น้องคือกันอยู่เราว่า
แม่นคือกัน
บ่ต้องตรวจก็รู้แล้วเราว่า นี่ใบแจ้งเกิดเพิ่นส่งมา
ขอรอดคือกัน
น่าเห็นใจทางน้องเพิ่นเนาะ
เจ้า
คิดมากับทั้งแม่เพิ่นก็จนน้ำตาไหลเนาะแบบว่าน้องเพิ่นก็มีความรู้สึกได้แบบว่า เว้าง่ายๆก็คือเพิ่นก็มีความแบบว่าความคิดแบบว่าพ่อบ่เว้านำกับปานนี้เนาะ อันนี้
เจ้า
เด็กน้อยอยู่นำกันสี่ห้าคนเพิ่นบ่เว้านำลูกตัวเองไปเว้านำคนอื่นเนาะ
เจ้า
เราก็ยังมีเราก็ยังมีบุญอยู่เรายังได้อยู่นำแม่อยู่อยู่นำ อ่าแม่
อันก็มีอยู่เทื่อหนึงเพิ่นมาแล้วอัน อันเพิ่นเลยเอาเงินให้ลูกหันห้าพันกีบ
หือ
และลูกหันดีใจหลายแล้วเอาเงินห้าพันกีบน่ะมาให้ข่อยนี่เอาเมีย
อืม
แม่เอาเงินไว้ให้ข่อยแน่พ่อข่อยเอาให้ ข่อยเลยว่าเอาเจ้าคือบ่ไปโรงเรียนบ่ข่อยสิเอาไว้เงินข่อยหาแต่เจ้าน่ะเอาเงินเจ้าน่ะมาให้ข่อยข่อยสิเอาเงินเจ้าไปโรงเรียนแล้วเงินพ่อข่อยเอาให้นี่แหละให้เก็บเมียนเพิ่นว่าจังซี่นะเพิ่น เพิ่นสิภูมิใจที่แบบว่าพ่อเกิดมาพ่อบ่เคยเอาเงินให้แหละ
เออ
ให้เทื่อเดียวห้าพันกีบแต่ดีใจและอยากเก็บเมียนเงินพ่อค่ะ แต่เงินแม่ผู้เลี้ยงนี่แหละเอาให้เอาสิเอาไปโรงเรียน
โอ้
อืม
มีพ่อนั่นแหละพ่อเอาเงินให้
เทื่อเดียวหั้นเนาะ
พ่อเพิ่นแท้ๆเอาเงินให้
พี่น้อง
เพิ่นเลยอยากเก็บเมียนอยากเอาไว้ไว้เบิ่งบ่ดื้อแน่ใดแหละที่ว่า พ่อบ่เคยเอาเงินให้แหละอยากเก็บไว้เบิ่ง
อืม
จังซี่หั้นนะบ่อยากเอาไปซื้อ มีเทื่อเดียวหั่นแหละพ่อให้เงิน
เนาะพี่น้องเอ้ยอันนี้เคสนี่แบบอ้อน่าสงสารแต่น้องเพิ่นนั่นแหละแบบ คือว่าแบบสุดๆเลยพี่น้องเนาะ
ตัวนี้หาซื้อบ่ได้เนี่ยอยู่
อันนี้เด็กหญิงอันนี้ชื่อน้องเพิ่นอันนี้น่ะ
เออ
อ่าเด็กหญิงสุพรรณ
เด็กหญิงสุพรรณ อินทะ
เด็กหญิงพรรษา
เด็กหญิงสุพรรณษานามสกุลก็
เด็กหญิงพรรษาเนาะ
นามสกุลอิหยังบุนะ
เพิ่นก็ เด็กหญิงสุพรรษาอินทะ วิสุข
อืม
คลอดอยู่โรงพย
อินทวีสุขนามสกุล
เออคลอดอยู่โรงพยาบาลนี่ยังตัวนี้ฮะมันบ่แจ้งปานใดแม่ส่งมานี่
ลงนางมาอ่านเมืองโรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาลยังบ่ถึง
ฮู้แต่แขวงปทุมวันเขตปทุมวันนี่น่าจะเป็นใจกลางตัวเมืองกรุงเทพมหานครแถวหัวลำโพงเลยเนาะพี่น้องเนาะ
โรงพยาบาล
เออ
แม่นสถานที่เกิดมันโรงพยาบาลตำบล อยู่อยู่กรุงเทพมหานคร
ตำบลบ่บ่แม่นตำรวจบ่โรงพยาบาลตำ
โอ้โรงพยาบาลตำรวจ
โรงพยาบาลตำรวจแขวงปทุมวัน
อ่า
แม่
เขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร
แม่ เป็นปทุมวันเขตปทุมวัน
อยู่ ถนน เอ่ออยู่ถนนพระรามหนึ่งเขตปทุมวัน
อืม
อืมถนนพระรามหนึ่งเนาะ
เออก็มีแต่มีแต่สิมาอ่านตัวนี้บัด
เขตมหานคร
อ่านชื่ออันนี้ลาวนี่แหละ
กรุงเทพมหานคร
นี่เนาะ
ชื่อแม่ลาวนี่แหละ
ชื่อแม่ตัวนี้เนาะ
แม่น
แม่
บุรินทร์บุรินทร์
ก็ชื่อชื่อเพิ่นเนี่ยชื่อเป็นภาษาไทยเนี่ยเป็น
นางบุรี
นางสาวบุรินทร์
อืม
ชนทิ
อืม
ชนทิ
บุรินทร์ชนทิเนาะอืม
แม่
ที่มาสู้
ลองเบิ่งเนาะเคสนี้พี่น้องเอ้ย
โดย
อ่ามัน
ไป ไป
บ่รู้ว่าเจ้าของโตเพิ่นสิไปทางใด
ไปเอาน้ำตาลน้ำแข็ง น้ำตาลน้ำตาลส่วนใหญ่ไปเอา
ถ้าว่าตอนนี้หาแม่เพิ่นอายุแก่เติบบ่ถ้าว่าแม่เพิ่นน่ะ
ก็สิประมาณสามสิบเก้าหรือสี่สิบแล้วป่านนี้หาก็บ่ฮู้กันเนาะ
อืม
จักเพิ่นอายุเท่าใดเฮาก็บ่ฮู้
เพิ่นก็คืออยากเห็นแม่เพิ่นเนาะ
ก็เพิ่นก็บ่เคยจมได้ว่าอยากเห็นแม่เห็นหยังอะมีแต่มีแต่แต่ค่อยๆผู้เลี้ยงนี่แหละ
เออ
เออ
อยากให้เพิ่นเห็นกันจักเทื่อบ่ได้เซ็นหับว่าเป็นลูก
โอ้
บ่ได้บัตร
อันนี้ฮะมันก็เป็นแบบมีเคสเคสหนึ่งเนาะที่ทีมงานของบ่าวแอนเคยไปทำมาแหละแบบว่าเพิ่นก็เลี้ยงลูกแบบเจ้านี่แหละ
อืม
อันนะฮะเพิ่นก็ลูกคนไทยเบิดอันแต่แต่เพิ่นเลี้ยงเอาเพิ่นก็บ่เคยจมว่าอยากเห็นแม่ดอกบัดแบบว่าเห็นแม่เพิ่นก็บ่มีความผูกพันแบบว่ายังบ่เคยเว้ากันจักเทื่อ
คือกันนั่นแหละทำตั้งแต่เกิดมากับจำความก็บ่ได้เนาะเห็นแม่ก็ตั้งแต่ได้สิบห้าวันออกไปโรงพยาบาลได้สิบห้าวัน
โอ้ สิบห้ามื้อหนึ่ง
มันก็บ่ฮู้มันก็บ่จักมันก็บ่มีความผูกพันเพราะว่าบ่ได้เลี้ยงนมก็ยังบ่ได้กินน่ะออกมาเพิ่นก็ยังให้กินนมอันนั้นโลดบ่ได้กินฮอดนมแม่ครับ
อืม กินนมกินนมผงแล้วเนาะ
แม่น
อืม อ่ะเนาะจังได๋ก็เป็นกำลังใจให้น้องหล่าเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย
แม่น
พอดีว่าเฮาก็สิให้ทางพุ่นแหละอ่าทาง เอฟ ซี เพิ่นเนาะอ่าตามให้อีกเทื่อนึงอ่าถ้ามีข่าวดีจังได๋จุมเฮาก็สิมาแจ้งเจ้าอีกเทื่อนึงเด้อแม่เด้อ
เจ้า เจ้า
เอ่อข้อมูลในใบแจ้งเกิดพี่น้องเอ้ยพอดีว่าทางแม่เราก็อ่านอ่านหนังสือไทยกับบ่บ่อันน่ะอันน่ะปานใดเนาะ
หนังสือไทยก็บ่อยากเป็นแล้วของขนาด
เพิ่นก็อ่านบ่ชัดเจนเดี๋ยวให้บ่าวลาวอ่านเนาะบ่าวแอนก็อ่านบ่ชัดเจนแล้วก็สิจบคลิปเนาะ
ข้อยก็อ่านบ่ชัดเจนคือกันแหละข้อยก็ได้ <laughs> เออ
<laughs> เดี๋ยวให้บ่าวลาวอ่านอีกเนาะพี่น้อง
อ่าชื่อลูกเพิ่นน่ะชื่อน้องเพิ่นน่ะพี่น้องเด็กหญิงสุพรรษาเนาะ แล้วก็อันนี้เนี่ยบ่ฮู้ว่ามันนามสกุลเพิ่นจั่งใดเพราะว่า
เจ้า
อินทวิสุข
อินทวีสุขนามสกุลผู้ใส่
อินทวิสุข
อืม
นามสกุลพ่อเพิ่น
อ๋อเพราะว่ามันมันขีดเนี่ยนะหนึ่งเนาะ
เออ แม่น
อันนี้อันนี้นามนามสกุลพ่อเพิ่นบ่ใส่อันอินทวีสุขนี่
แม่นามสกุลพ่ออิน
อ้า
เกิดอยู
ทวี
บาดนี้เนาะ
่ เพิ่นคือใส่นามสกุลอยู่ฝั่งลาวเนาะ
จังว่าเขาก็บ่ฮู้นำเขาเจ้าคือกัน
เกิดอยู่โรงพยาบาลตำรวจ ถนนพระรามหนึ่ง เขตปทุมวัน แขวงปทุมวันกรุงเทพมหานคร
ชื่อแม่ เออชื่อแม่เพิ่นอ่านชื่อแม่เพิ่นไว้
ชื่อแม่เพิ่นน่ะนางบุรินทร์เนาะ
แม่น
เออ
นามสกุลลาว
ตัวนี้บ่แอนก็อ่านบ่จักเป็น
ใช่นามสกุล
นี่ บุรินทร์นี่ สนธิสนธิ
แม่นสนธิ
นี่
แม่นสนธินามสกุลเพิ่น
บ้านเกิด
เป็นคนจังหวัดหยังลงมาลง
สัญชาติไทย เป็นคนจังหวัด
ใช่
ที่อยู่นี่ สี่สาม สี่ทับสามหมู่สี่
อ๋อ
ตำบล
ตำบลแตะ นี่หยัง
ตำบล ตาแสะตาเซตำบลตาเซ
เออ
อำเภอสำลาน จังหวัดตรังประเทศไทย
อำเภอหาดสำราญ
อำเภอหาดสำราญบ่เนี่ย
อืมหาดสำราญจังหวัดตรังประเทศไทย
เออ เนาะ
เออเนาะ
ก็สิประมาณนี้เนาะ
เราเป็นคนจังหวัดตรังเนาะแม่ใหญ่นี่เนาะ
นี่
แม่ของน้องเพิ่นนี่
ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องแบบว่าก็ อยากให้พ่อแม่พี่น้องอะไรแบบว่า ไปแปลเอาเนาะเพราะว่าแอดมินเฮาก็อ่านตัวไทยก็บ่ค่อยชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ จังจังใดก็ให้น้องเพิ่นเฮ็ดแม่ไว้เนาะ เออ
เจ้า
มีแต่ว่าถ้ามีเรื่องราวอิหยังหรือว่าได้พอข่าวพอข่าวก็สิบอกแม่อีกเทื่อหนึ่งเนาะ
เจ้า
คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายทั้ง
แนวได้ก็ ฝากนำนั่นทีมงานให้ติดตามให้เด้อลูกเด้อ
โดย
โดย
ให้ติดตามหาแม่ของน้องเพิ่นให้แน่เพราะได้ให้เพิ่นมาเซ็นรับว่าเป็นลูกบ่ได้ต้องการหยังหลายก็อยากให้เซ็นรับว่าเป็นลูกและอยากได้บัตรไทยซื่อๆ
โดย
เจ้าขอให้ทีมงานช่วยเหลือเนี่ยเด้อ
เนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะทางบ่าวแอนและบ่าวลาวกับทีม
โดย
เจ้า
งานก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะคลิปหน้าคลิปหน้าจังพ้อกันหรือว่าได้ข่าวได้ข่าวของแม่น้องเพิ่นจังพ้อกันใหม่เนาะ
แม่น
เจ้า
คลิปนี้ก็จะขอจบคลิปเนาะสบายดีและสวัสดี
สบายดีเด้อแม่เด้
โดยสบาย
เจ้า
อ
ดี
สบายดี